ตกรอบ คาบ้าน ว่าวแดก จริงๆก็ เบื่อเหมือนกันนะ ทุกสัปดาห์ก็จะพูดแต่เรื่องเดิมๆอาการเดิมๆเซ็งๆซึมๆเหงาๆนะครับ เมื่อคืนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ถามว่ามันห่วยแตกไหม นะมันโหลยโถ้ยมันแบบมันบัดซบตบชักไหม มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยก็ ต่อบอลทำชิ่งกันมีความแม่นยำหน่อยมีความแน่นอนครองบอลได้บุกได้ นะครับครองบอลบุกมากกว่า มีโอกาสทำประตูมากกว่า แต่สิ่งที่ ผมสัมผัสได้เลยนะคือในการบุกมากกว่าในการครองบอลแล้วบุกใส่ผู้มาเยือนอย่างแอตเลติโกมาดริดเนี่ย มันไม่ได้สร้างความกดดันให้เขา มันไม่ได้สร้างความแบบโอ้โหให้มึงบุกกระหน่ำจนกูต้องเตะทิ้งเตะขว้าง เครียดไปหมดแล้วเนี่ยแม่งเอ้ยเดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาอีกมันไม่ใช่แบบนั้นมันก็แค่ครองบอลแล้วก็ มีจังหวะทำประตูบ้างเป็นระยะ แต่เกมรุกอ่ะ ไม่ได้กดดันเขาเขาก็เล่นสบายนะเขาก็มา ตามแผนเขาอยู่แล้วอ่ะไอ้ที่ครองบอลได้เยอะไม่ใช่ว่าแค่ต่อบอลทำชิ่งกันดีอย่างเดียว นะ แอตเลติโกมาดริดของดิเอโกซิเมโอเน่เนี่ยเอกลักษณ์เขาคือตั้งรับลึกๆแล้วก็รอโต้กลับ ช่วงครึ่งชั่วโมงแรกเนี่ยผมบอกว่า แมนยูทำได้ดีนะทำได้ดีในระดับหนึ่งคือไม่อนุญาตให้ ทีมตราหมีเนี่ยสวนกลับได้เลยคือแบบมันตัดไฟตั้งแต่ต้นลมแล้วก็ มีโอกาส ครองบอล บุกได้มากกว่าก็รอจังหวะแหละ แต่บทจะเสียประตูเนี่ยเห็นไหมคือต้องรู้อยู่แล้วว่าแอตมาดริดเนี่ยเข้ามารับ แล้วเข้ามาตัดเกมเข้ามาตุกติกเข้ามาทวงเวลาเข้ามายั่วยุเขาจะทำให้แบบพวกมึงอารมณ์เสียถ้าทำให้พวกมึงแบบ เล่นแล้วมันอยู่ไม่สุข ก็ไปโวยวายไปบ่นไปอะไรกันอยู่นั่นอ่ะมึงก็รู้อยู่แล้วอ่ะ มึงยิ่งไปโวยวายยิ่งไปบ่นมันก็เข้าทางเขาไอ้ประตูที่เสียเนี่ย จังหวะเหมือนแอนโทนี อิลันกาโดนนำฟาวผู้ตัดสินก็ไม่ให้พูดถึงผู้ตัดสินเมื่อวานนี้เขาก็เป่าแบบ top form มาก แต่ก็พูดตรงๆว่าไม่อยากไปโทษแพ้แล้วไม่อยากไปโทษกรรมการมันดูน่าเกลียดแต่เอาตรงๆนะ มึงเป่าแบบเนี้ยอยากจะเอานกหวีดเนี่ยนะนกหวีดที่มึงเป่าเนี่ยยัดลงไปในรูตูดมึงแล้วกูจะเป่าลมให้สุดแรงเกิดเข้าไปในรูดากมึงเลยไอ้สัตว์เป่าแบบนี้มึงไปห้ามไก่ดีกว่าไอ้เหี้ย นะเป่าส้นตีนแต่ พอเขาเป่าส้นตีนแล้วเนี่ยมึงก็อย่าไปอารมณ์เสียกับเขาสิอย่าไปโวยวายโวยวายแล้วมันได้เหี้ยอะไรขึ้นมาแทนที่จะถอยลงมาตั้งรับเล่นยังมีสมาธิก็ไปหลุดสมาธิซะอีกใช่ไหมครับ สุดท้ายก็มาเสียประตูและเห็นไหมเกมรับเวลาเสียประตูเนี่ยมันดูสับสนมันดูปั่นป่วนมันดูแบบโอ้ใครเข้าบอลมันดูหลงตำแหน่งมันดูผิดพลาดอะไรไปหมดเลย นะและแม้แต่ดาบิด เดอาก็ยังพลาดปล่อยให้เขายิงมุมแคบให้เขาโหม่งมุมแคบได้ง่ายๆ สุดท้าย เปลี่ยนตัวไปเอาแรดฟอร์ดลงมาแม่งเหลือ10ตัวอีก ก็ทำอะไรไม่ได้ ก็ คาบ้าน นะฮะคาบ้าน ส่วนศึกพรีเมียร์ลีกคืนนี้ มันต้องวิจารณ์อะไรมากนะฮะ บอกได้แค่2พยางค์เท่านั้นว่า หวานเจี๊ยบ